ในที่สุดเนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็คอนเฟิร์มการมีฮาคิราชันของโซโลแล้วในวันพีซตอนล่าสุดตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเอาจริงๆเรื่องที่โซโลมีฮาคิราชันเนี่ยจริงๆแฟนวันพีซโดยทั่วไปเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วแหละจะมีแค่บางกลุ่มที่คิดว่าฮาคิเนี่ยมันมาจากเอ็นมะทั้งๆที่ในเมะแล้วก็มังงะเนี่ยมันก็อธิบายจนโคตรจะชัดอยู่แล้วนะครับว่าฮาคิเนี่ยมันออกมาจากตัวโซโลก็ตามแต่ที่น่าสนใจกว่าประเด็นของโซโลก็คือกาบันเนี่ยบอกว่าในกลุ่มหมวกฟางเนี่ยไม่ได้มีลูฟี่คนเดียวที่สามารถใช้ฮาคิราชันได้ซึ่งแปลว่านอกจากโซโลแล้วเนี่ยก็อาจจะมีคนอื่นที่สามารถใช้ฮาคิราชันได้อีกซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็คือนามิล้อเล่นนะอันนั้นมันเป็นมุกแต่ว่าเจ้าที่สี่ซันจิเนี่ยก็มีแนวโน้มจะเป็นผู้ใช้ฮาคิราชันคนต่อไปของกลุ่มหมวกฟางพอเนื้อเรื่องเนี่ยจงใจเบี่ยงประเด็นในตอนที่ซันจิเนี่ยถามกาบันว่าตกลงตัวเองเนี่ยสามารถใช้ฮาคิราชันได้หรือเปล่าซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถ้าซันจิจะใช้ได้ก็ไม่แปลกเพราะถ้ามือซ้ายมือขวาของโรเจอร์อย่างเรลี่แล้วก็กาบันเนี่ยสามารถใช้ฮาคิราชันได้ระดับปีกซ้ายปีกขวาของว่าที่ราชาโจรสลัดคนต่อไปอย่างลูฟี่เนี่ยก็สมควรจะใช้ได้เช่นเดียวกันส่วนถ้าใครเนี่ยที่คิดว่าฮาคิราชันเนี่ยมันเริ่มเกลื่อนจนมากเกินไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยมันช่วงท้ายของเนื้อเรื่องแล้วนะครับคนที่ใช้ฮาคิราชันได้ทั้งหมดเนี่ยมีแค่ยี่สิบกว่าคนเท่านั้นเองถ้าเทียบว่าในโลกวันพีซมีคนเป็นล้านๆแล้วมีคนใช้ได้อยู่แค่ยี่สิบกว่าคนเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่โคตรจะหายากอยู่ดี